รัศมีอยู่ในระดับอำเภอนี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าถ้าออกนอกอำเภอนี้น่าจะหลงแล้วฮะ ทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็จะส่งเสริมให้กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเขาได้มีกิจกรรมที่ทำให้ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับฝึกสมองฝึกคิดทบทวนความจำตลอดเวลาด้วยการ สนับสนุนกิจกรรมกลุ่มให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ มากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับได้เล่นไพ่และไฮโลอย่างถูกกฎหมายครับ เพื่อฝึกความคิดความจำ การคำนวณนะฮะเพราะสมองนี่จะไม่ตายสมองจะทำงานตลอดเวลานะครับ
นี่เป็นนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมครับ
ครับต้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับท่านประธานฮะ
ครับ
อายุน้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องรวมกลุ่มให้ได้มากกว่าสี่คนขึ้นไปด้วยนะครับ
เพื่อเพื่อความสามัคคี
ไม่ครับไม่งั้นขาจะขาดครับ
โอ้
ครับ
ขาดขานะ
มันจะขาดขาได้นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้คนแก่กระชุ่มกระชวยตามต่างจังหวัดแม้แต่แม่ผมเองนี่ชอบมากครับอยู่ในวงไพ่ไฮโลนี่แกจะมีชีวิตชีวามากพอสมควร แต่เมื่อไหร่ที่ขาดเพื่อนขาดวงเหล่านี้จะนั่งเหงาทั้งวันนี่มันคือกลยุทธ์มันคือวิธีการนะครับให้คนแก่เขามีความสุขแล้วถามว่าเอาแล้วคนแก่จะเอาเงินมาจากไหนมาเล่นไพ่กันกินกันแบบนี้โอ้มันไม่ได้ไม่หรอกครับรัฐบาลจะส่งเสริมเป็นเบี้ยดิจิตอลครับ ให้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อคนเลยฮะแต่ต้องใช้ในวงไพ่ไฮโลที่รัฐบาลจัดตั้งให้เท่านั้นนะฮะ
ต้องกำหนดขอบเขตการใช้
อยู่ในขอบเขตนี้เท่านั้นครับจะออกไปจับจ่ายซื้อของอะไรไม่ได้ให้วนกินกันอยู่ในนั้นแหละฮะ จะเล่นระหว่างหมู่บ้านชุมชนตำบลอะไรก็แล้วแต่ ขอให้อยู่ตรงนั้นนะครับ
ต้องต้องภายในห้ากิโลด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อรัศมีรัศมีอยู่ในระดับอำเภอนี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าถ้าออกนอกอำเภอนี้น่าจะหลงแล้วฮะ เพราะว่าคนที่แก่นี่เขาอาจจะเรื่องความจำอะไรต่างๆนี่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะฮะกลับบ้านไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันจะเป็นการฝึกเพราะว่าเวลาที่คนแก่เขาลุ้นไพ่ลุ้นไฮโลเนี่ยนะครับต่อมเสียวเขาจะทำงานตลอดเวลา อย่างแม่ผมเนี่ย เวลาเขาเล่นดัมมี่เนี่ยนะฮะเขาต้องคิดตลอดเวลาว่าจะทิ้งโง่ไหมกูจะโง่ไหม แล้วพอเขาคำนวณปุ๊บเขาทิ้งปั๊บกูว่าแล้วคุณโง่จริงๆ แล้วเขาก็น็อกมืดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้นอกมืดเลย
ครับสมองไม่ได้ทำงานตลอดเวลา